ลงทุนหุ้นอเมริกาอย่าลืมดูตัวเลขคนว่างงานมา Wealth กันค่ะ นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะคะเขาต่างจับตาดูตัวเลขการจ้างงานรวมถึงอัตราการว่างงานของสหรัฐค่ะ และเกือบทุกครั้งที่ตัวเลขนี้ออกมาเนี่ยนะคะ ก็มักจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นสหรัฐด้วย เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้นะคะ เป็นตัวชี้วัดสุขภาพทางเศรษฐกิจของสหรัฐชั้นดีเลยล่ะค่ะ เมื่อการจ้างงานสูงอัตราการว่างงานต่ำแปลว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่าผู้คนเนี่ยมีเงินมาจับจ่ายกันเยอะทำให้บริษัทที่เป็นผู้ขายสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะ มีโอกาสสร้างรายได้แล้วก็ทำกำไรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่การจ้างงานที่มากขึ้นด้วย ในทางกลับกันค่ะ ถ้าคนตกงานเยอะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะแสดงว่าคนมีเงินมาจับจ่ายน้อยลง ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เศรษฐกิจอ่อนแอได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นบ้าง นักลงทุนนะคะ มักจะเอาตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมาตีความต่อเพื่อคาดการตลาดในอนาคตค่ะทำให้เกิดการซื้อขายหุ้น แล้วก็ส่งผลกระทบไปยังตลาดหุ้นอีกทอดหนึ่ง เช่น ถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาดีกว่าคาดนะคะ คนก็อาจจะมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะร้อนแรงเกินไป จนอาจทำให้ตลาดหุ้นตกลงได้ เพราะนักลงทุนเนี่ยนะคะจะกังวลว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อทำให้คนหันมาสนใจในตลาดหุ้นลดลง หรือถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาแย่กว่าคาดนะคะ อาจมองว่าเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย บางครั้งนะคะ ตลาดหุ้นอาจจะขึ้นค่ะ เพราะนักลงทุนนะคะมองว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเพื่อหันมากระตุ้นเศรษฐกิจทำให้คนหันมาสนใจในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นมากขึ้นก็ได้